เมื่อมีโรงงานผลิตมี partner ที่ดีแล้วเนี่ยแล้วก็มีสินค้าที่มีคุณภาพสูงราคาหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับมีการซื้อซ้ำ 80-90% สมาชิกก็จะมีรายได้เพราะว่าการซื้อซ้ำมันจะเกิดคะแนนที่เรียกว่า PV นั่นแหละ สมาชิกก็เลยมีรายได้กันแบบก้าวกระโดดเลยคนที่ไม่เก่งคนที่ดูแลสุขภาพต่างๆนะครับเมื่อมีการซื้อซ้ำก็มีรายได้กันแบบเยอะเลยนะครับทำให้เราเกิดรายได้นะครับเราก็มีรายได้เข้ามาทุกวันแบบนี้ทุกท่านเห็นไหมครับเข้ามาตลอดนะครับมีรายได้เข้ามาตลอดเลย โดยที่ธุรกิจเดิมที่พี่แมนทำอยู่เนี่ยอาหารทะเลแช่แข็งเนี่ยคือเราต้องลงทุนทุกวันไง นะครับถ้าเราต้องจ่ายค่าไฟค่าอะไรตลอดใช่ไหมครับลงทุนทุกวันเลย แล้วที่สำคัญก็คือถ้าเราขายไม่ดีหรือเจอวิกฤตอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ขายเลยนะแต่เอวานเนี่ยพี่แมนเริ่มต้นครั้งเดียว เท่านั้นนะครับที่เหลือคือกำไรมาแบบเนี้ยทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเพิ่มอีกแล้วทุกคนว่าดีไหมล่ะนะครับนี่แหละพี่แมนเจอแล้วเครื่องมือที่ทำให้เราเนี่ยเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าไม่ต้องกังวลสบายใจไม่ต้องลงทุนเพิ่มอีกแล้วแต่สิ่งที่เราได้คือกำไรตลอดไปตลอดชีพเลย นะครับสุดยอดมากๆเลยเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการหาช่องทางการทำเงินในช่วงนี้นะครับก็ทักหาพี่แมนได้นะครับยินดีที่จะแบ่งปันข้อมูลให้กับทุกๆท่านเลยหรืออาจจะทักนะครับหาคนที่แชร์คลิปนี้ให้กับท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกใน AW9 นะครับทุกท่านสามารถที่จะทักได้เลยนะครับสวัสดีครับ